สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูฟังฝึกกับครัวหนูกะต๋องกันครับ วันนี้ครัวหนูกะต๋องจะขอนำเสนอวิธีการใส่หน้าเค้กมะพร้าวให้สวยงามขายได้มาดูกันครับ
ได้รับความรักความผูกพัน เธอได้พบฉัน ฉันได้พบเธอเพื่อนเอ๋ย หากคุณคิดถึงบ้านที่คุณเคยจากไป เนิ่นนานแค่ไหนจะใกล้จะไกลมาเลย ให้ความคิดถึงนำพาพวกเราเพื่อนเอ๋ย กลับมาได้เลยมาสร้างสัมพันธ์ไมตรี รุ่นไหนก็
เราจะเริ่มทำการตักหน้ามะพร้าวอ่อนใส่ลงไปในเค้กนะครับ เราจะใส่ลงไปจนครบทุกถ้วย โดยการแบ่งสัดส่วนให้พอดีนะครับ ในสูตรนี้วันนี้เราทำทั้งหมด 50 ถ้วย เราใช้สูตรหน้ามะพร้าวทั้งหมด 3 สูตรนะครับ
1 กุมภา 63 นี้ ลูก CIC เรามาพบกัน หากคุณคิดถึงเพื่อนคุณที่เคยห่างหาย จะสุขสบายจะร้ายดีไหมเอ่ย ถ้าได้พบเจอเหมือนดังวันวานที่เคย คงสุขใจเลย ฉันและเธอได้เจอกัน หากคุณคิดถึงคุณครูที่เคยสั่งสอน จะหนาวจะร้อนคุณครูจะเป็นเช่นไร มาสอบมาถามคุณครูสบายดีไหม รีบมาไวๆ นะคุณครูรอพวกเราอยู่ ไหนก็ไม่สำคัญ เราพี่น้องกันชาว CIC ผ่านไป 22 ปี มาสิคนดี เรามาพบกัน อยู่ไหนก็ไม่สำคัญ เรามารวมกันที่ CIC 1 กุมภา 63 นี้ ลูก CIC เรามาพบกัน ก็ไม่สำคัญ เราพี่น้องกัน ชาวชัยบาดาล ผ่านมาแสนนาน ลูกชัยบาดาลเรามาพบกัน อยู่ไหนก็ไม่สำคัญ เรามารวมกันที่ชัยบาดาล1 กุมภา 63ไม่นาน ลูกชัยบาดาลเรามาพบกัน
เมื่อใส่หน้าเค้กเสร็จแล้วนะครับ เราจะทำการตกแต่งด้วยใบเตยสดนะครับ เราไปเก็บใบเตยสดที่สวนหลังบ้านเรามานะครับ หลังจากนั้นนำใบเตยมาแบ่งครึ่ง เพื่อตัดเป็นรูป ลูกศรให้สวยงามนะครับ
หากคุณคิดถึงวิทยาลัยแห่งนี้ ก็กลับมาสิมาพูดมาคุยมาพบกัน คุณจะได้รับความรักความผูกพัน
นำใบเตยที่ตัดครึ่งเมื่อสักครู่นี้นะครับ มาพับครึ่งแล้วตัดตามแนวยาวตามภาพคลิปนี้เลยนะครับ
จากไป
เราจะได้เป็นใบเตยลูกศรที่สามารถนำไป
นานแค่ไหนจะใกล้ไกลมาเลย ให้ความคิดถึงนำพาพวกเราเคลื่อนเลย
เสียบ ในเค้ก ให้ดูสวยงามได้ครับ
กลับมาได้เลยมาสร้างสัมพันธ์ไมตรี รุ่นไหนก็ไม่สำคัญ เราพี่น้องกันชาว CIC ผ่านไป 22 ปี มาสิคนดีเรามาพบกัน อยู่ไหนก็ไม่สำคัญ เรามารวมกันที่ CIC 1 กุมภา 63 นี้ ลูก CIC เรามาพบกัน หากคุณคิดถึงเพื่อนคุณที่เคยห่างหาย จะสุขสบายจะรักดีไหมเอ่ย ถ้าได้พบเจอเหมือนดังวันวานที่เคย คงสุขใจเลยฉันและเธอได้เจอกัน หากคุณคิดถึงคุณครูที่เคยสั่งสอน จะหนาวจะร้อนคุณครูจะเป็นเช่นไร มาสอบมาถามคุณครูสบายดีไหม รีบมาไวๆนะคุณครูรอพวกเราอยู่ ไหนก็ไม่สำคัญ เราพี่น้องกันชาว CIC ผ่านไป 22 ปี มาสิคนดี เรามาพบกัน อยู่ไหนก็ไม่สำคัญ เรามารวมกันที่ CIC 1 กุมภา 63 นี้ ลูก CIC เรามาพบกัน ก็ไม่สำ
หลังจากนั้นเราก็จะทำการปิดฝากล่องเค้กให้เรียบร้อยนะครับ
ผ่านมาแสนนาน ลูกชัยบาดาล เรามาพบกัน อยู่ไหนก็ไม่สำคัญ
ต่อไปเราจะทำการบรรจุลงในถุงเพื่อส่งให้กับลูกค้าครับ
63 ไม่นาน ลูกชัยบาดาล เรามาพบกัน
หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานั้นทำคลิปต่อไปด้วยครับ ขอบคุณครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ